สวัสดีครับนะฮะทุกท่านนะครับ FC นะครับ ช่องเสี่ยตือนะครับ ช่างตือช่างสงสัยนะครับ ช่อง YouTube นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับขั้นตอน การสมัคร เข้าร่วมโครงการเราชนะนะฮะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันเช้าของวันที่ 29 นะครับ มกราคม ซึ่งเป็นวันแรกของการให้ลงทะเบียนตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกานะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาอธิบายขั้นตอนนะครับในการพาทุกท่านนะครับ พาพ่อพี่น้องทุกท่านนะครับ เข้าสู่โครงการเราชนะ นะครับ ซึ่งในหมวดนี้ก็จะเป็นหมวดของคนที่ไม่ได้รับในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็โครงการเที่ยวด้วยกันโครงการคนละครึ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เขาได้มอบเงินให้เยียวยาโรคโควิด -19 ไปแล้วนะครับ ครับผมก็ไปดูขั้นตอนกันเลยครับ ครับขั้นตอนแรกก็นะครับเกิดเข้าที่แอป Google Chrome นะครับ แล้วก็มาพิมพ์ในช่องค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า www.raochana.com นะครับ เมื่อเรามาถึงหน้าจอแบบนี้นะครับ หน้าเว็บไซต์นะครับ ซึ่งเป็น โครงการเราชนะนะฮะเราชนะ .com นะครับ ชื่อเว็บไซต์ที่อยู่ด้านบนนะครับ เราก็เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมา แต่ว่าพวกนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับพวกนี้ไม่ต้องไปสนใจ เพราะว่าไม่ใช่หน้าที่ของเรานะครับ เราก็ถ้าใครอยากอ่านก็กดอ่านได้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดคุณสมบัติผู้ได้รับสิทธิ์นะครับ แล้วก็วิธีเข้าร่วมโครงการ วิธีการใช้งานแอปเป๋าตังและแอปถุงเงินนะครับ อันนี้เราไม่ต้องสนใจครับ เรากดที่เมนูแดงๆตรงนี้นะครับ ก็คือประชาชนลงทะเบียนใหม่นะครับ กดเข้าไปนะครับ หน้าจอก็จะโหลดมาหน้านี้นะครับ เราก็อ่านตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขต่างๆนะครับ เราก็กดเลื่อนขึ้นเรื่อยๆนะครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับ เลื่อนขึ้นไปแบบนี้นะครับ เลื่อนขึ้นไป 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 เลื่อนขึ้นไปให้มันสุดนะครับ เราจะอ่านหรือไม่อ่านก็แล้วแต่นะครับ พอสุดแล้วเราก็ จะได้เห็นช่องว่าข้าพเจ้าได้อ่านและตกลงยินยอมตามรายละเอียด ข้อตกลงและความยินยอมข้างต้นนะครับ ก็ให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ กดจิ้มเข้าไปนะครับ ตรงสี่เหลี่ยมนี้ให้ขึ้นมาเขียนเครื่องหมายนี้นะครับ แล้วก็ให้เรากดยืนยันครับ กดเดียวความคำว่ายืนยันนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมาสู่หน้าจอของการ ให้กรอกรายละเอียดนะครับ เราก็ดูว่าคำนำหน้าเรานะครับจิ้มเข้าไปนะครับ เป็นนาย เป็นนาง เป็นนางสาวนะครับ หรือว่าเป็นชื่ออื่นๆนะครับ เราก็กดเลือกนายนะฮะ ชื่อภาษาไทยครับก็พิมพ์เข้าไปนะครับ ตามนี้นะครับ นายอะไรก็พิมพ์เข้าไปนะครับ ส่วนชื่อกลางนะครับ ประเทศไทยเราไม่มีนะครับ เขาใช้สำหรับประเทศอังกฤษนะครับ จึงมีชื่อกลาง แล้วก็มาดูนามสกุลนะครับ นามสกุลอะไรก็อะไรก็พิมพ์เข้าไปตรงนี้นะครับ พิมพ์อะไรก็พิมพ์เข้าไปนะครับ ตามเมนูเครื่องพิมพ์ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาดูเลขบัตรประชาชนนะครับ เลขประจำตัวประชาชนดูจากไหน ดูจากหมายเลขที่อยู่ในบัตรประชาชนนะครับ ให้ทุกท่านหยิบบัตรประชาชนขึ้นมา แล้วก็ด้านหน้านะครับ ก็จะมีข้างบนเขาจะเขียนว่าเลขประจำตัวประชาชนนะครับ ให้ทุกท่านกรอกตามนั้นนะครับผม ส่วนรหัสหลังบัตรนะครับ รหัสหลังบัตรนั้นนะครับ ก็ให้พลิกหลังบัตรประชาชนขึ้นมานะครับ ก็จะมีรหัสเป็นตัวเลขนะครับ เป็นภาษาอังกฤษขึ้นต้น 2 ตัวเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นตัวเลขพิมพ์ตามทุกตัวนะครับ จนครบนะครับ เสร็จแล้วก็ มาติ๊กนะครับ ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเป็นเมียนเฉพาะว่ามีวันเดือนปีเกิด หรือมีเฉพาะเดือนเกิด หรือมีเฉพาะปีเกิดอะไรประมาณนี้ เราให้ติ๊กว่า ในบัตรประชาชนเรานะมีวันเดือนปีเกิดครบนะครับ เราก็ใส่ปีที่เราเกิดลงไปนะครับ เลื่อนลงมานะครับ หาพศที่เราเกิดให้เจอนะครับผมตรงนี้นะครับ แล้วก็เดือนอะไรนะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ เดือนมิถุนายน เดือน สิงหาคม หรือเดือนกันยายนก็ว่ากันไป ส่วนวันนี้คือวันที่นะครับ วันที่7นะฮะ วันที่ 9 หรือวันที่ 11นะฮะ ก็ใส่กันไปนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อมาก็เลื่อนลงมาแล้วก็ให้กรอกเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ เพื่อติดต่อและยืนยัน OTP เขาบอกว่าจำกัดการลงทะเบียน 1 เบอร์ต่อ 1 คนเท่านั้นนะครับ หากท่านมีแอปเป๋าตังหรือ G Wallet แล้วโปรดระบุเบอร์เพื่อ เบอร์เดิมเพื่อความสะดวกในการยืนยันตนบนแอปเป๋าตังนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่ได้ลงทะเบียนในพวกแอปพวกนั้นก็ใช้เบอร์นะครับที่ติดต่อได้ในก็คือเบอร์โทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ก็กดที่ตัวเลขครับ เมนูตัวเลขนะครับในแป้นคีย์บอร์ดนะครับหลังจากที่จิ้มแล้วเราก็กดเมนูตัวเลขตรงนี้ แต่ถ้าแบบนี้มันพิมพ์ยากนะครับ เราก็ใช้ตรงนี้นะครับ 1 2 3 4นะครับก็จะขึ้นเมนูตรงนี้แล้วก็ใส่ 0 8 6 0 8 7 0 8 5 อะไรก็แล้วแต่นะครับเบอร์ของท่านนั่นแหละนะครับ พอใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็ทุกท่านกดที่เมนูลงทะเบียนตรงนี้นะครับ ลงทะเบียนนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จะพาไปหน้าต่อไปครับผม ครับหลังจากที่เรา ได้กรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาสู่ขั้นตอนหน้าการตรวจสอบการลงทะเบียนนะครับ ว่าชื่อนามสกุลที่เราลงเลขบัตรประจำตัวประชาชน เลขหลังบัตรนะครับ ที่อยู่ถูกต้องไหมนะครับ เราดูให้เรียบร้อยเบอร์โทรศัพท์นะครับ เช็คให้เรียบร้อยแล้วก็กดยืนยันครับผม หลังจากเรากดยืนยันในช่องเมื่อกี้แล้วก็จะได้นะครับ หมายเลขรหัส OTP ซึ่งจะต้องส่งเข้าทางกล่องข้อความหรือ SMS ของเรานะครับ ก็ให้เรารอสักครู่นะครับ แล้วก็จำหมายเลขนั้นนะครับ ซึ่งจะมีหมายเลขอ้างอิงก็คือ แนบมานะครับ เป็นรายละเอียดข้อมูลนะครับที่แจ้งนะครับ เราก็จะได้หมายเลข OTP ซึ่งส่งมาจาก VWIN นะครับ OTP ก็คือ 338385 รหัสอ้างอิงก็คือ CA7199 นะครับแล้วก็ดูว่า CA7199 ตรงกันไหม ถ้าตรงเราก็จดรหัสเบอร์นี้ไว้นะครับ 338385 นะครับ เพื่อนำมากรอกในช่องว่างตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรงปุ่มยืนยัน OTP ครับผม หน้าจอก็จะขึ้นมาแจ้งว่าระบบได้รับของข้อมูลของท่านแล้วนะครับ โดยระบบก็จะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติของท่านตามเงื่อนไขของโครงการต่อไป ทางนี้ท่านสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ทางเว็บไซต์เราชนะ ได้ตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 64 เป็นต้นไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นเสร็จสิ้นขั้นตอนนะครับ แล้วก็กดกลับ สู่หน้าหลัก ครับเมื่อกดเข้าเมนูหลักก็จะพามาสู่หน้าแรกเหมือนเดิมนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ได้รับเงินเยียวยา 7,000 บาทด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากทุกท่านถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับกับผมนะฮะ ช่องช่างตือช่างสงสัยนะครับได้ ทำคลิปนะครับดีๆมาฝากทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ